นะคะ เขียนว่า ผู้รับนะแม่ดานะคะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ กล่องพัสดุมานะคะ
กล่องพัสดุมาบอก
มาถึงแล้วนะคะ
มาถึงแล้วอ่าแม่ดาแฟมิลี่ปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ นี่ ก็มาส่งที่นาเพิ่งมาเมื่อกี้เลยนะคะนี่เราก็จะมาแกะดูนะคะ
เดี๋ยวผู้ส่ง
ขอผู้ส่ง โอ้ยผู้ส่งได้แต่ท่อเบอร์
ผู้ส่ง ได้แต่เบอร์นะคะ
จำชื่อบ่ได้แล้ว
อ่านดูพี่ปุ๊คุณอะไรเนาะ
นี่ไง อ่านหงหงบอ
มีแต่คนตาดีๆทั้งนั้นเลยนะ เอฟ ซี
บ่เห็นหง
ไม่เห็นเลย น้องมิวก็ไม่มาด้วยเนาะวันนี้
ก็เห็นนะคะ เอฟ ซี ผู้ส่งของนะคะน้องปูต้องขออภัยนะคะต้องขออภัยเนาะเมลาเนาะก็คือเราเรารู้อยู่ที่เคยอ่ามาในคอมเมนต์แล้วก็มาในไลฟ์นะคะ
ค่ะ
แต่ต้องขออภัยนะคะ ว่าจำไม่ได้ เพราะว่าอ่านไม่ได้แม่ดาก็จำไม่ได้
ถ้าไม่ใส่แว่นขยายไม่เห็นตัวเล็กมา
ตัวเล็กมากนะคะ
กมาก ก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่นะคะว่า
จะฝากของมาให้
เออฝากของมาให้ก็ถึงแล้วนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดู
ก็ได้รับแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ มาแกะดูนะคะแม่ดา
เปิดดูเปิดดู ลุ้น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 
อ่าถอยหลังถอยหลังถอยหลังไม่เห็นของ
เดี๋ยวเก็บไว้ให้น้องหมิวอ่านไว้จะได้ขอบคุณ ทีหลังก็ได้
ขอบคุณในไลฟ์ก็ได้เนาะ
เออขอบคุณในไลฟ์สดก็ได้
ขอบคุณในไลฟ์สดนะคะ ของมาถึงแล้ว คุณ
โอ้เปิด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 อะไรอะไร
เหมียวบ่ ถอยถอยอีกก่อนกล้องคอยบ่เห็น
อะไรโอ้อันนี้ของปุ๊แม่น้องหมิว
ปุ๊แม่น้องหมิว อุ้
อีเอามาพูดกันปุ๊แม่น้องหมิวเอามาเปิดดูกัน
ย ปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ อุ้ยเป็นของแบบ
อุ้ย
ปุ๊ชอบปุ๊เป็นปุ๊เป็นคนชอบ
อะไรอะไรอะไร เหรอโอ้โห้
อู
นี่
กระเป๋า
ถูกใจไหมปุ๊
ถูกใจเพราะว่าหนูเป็นคนชอบกระเป๋าแม่ดา
โอ้โห มันเข้าวัยรุ่นเลยเนาะ
นี่ นี่เป็นคนชอบชอบเป็นคนชอบกระเป๋านะคะ
โอ้แบรนด์เนมด้วยนะ แบรนด์เนมด้วยนะปุ๊
เป็นเดมไหม
เฮ้ยไหนไหนเปิดดูซิข้างในมีทองคำไหม เฮ้ยเฮ้ย
แม่ดาเลยแม่ดาเลย
ลุ้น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 
แม่ดาเลยอู
โอ้
้ มีนาฬิกานะคะ
โอ
แล้วก็
้
มีเครื่องประดับนะคะนี่
โอ้ย
เป็นที่เป็นอะไรที่เหมือนแบบเป็นคนชอบนะ ชอบใส่นาฬิกา แล้วก็ชอบใส่พวก้เครื่องประดับกำไลแขนอย่างเงี้ยนี่ไม่ได้
โอ เอาปู อุ้ยทำไม
มันเป็นแบบหยก มันเป็นแบบหยกมงคลอะไรอย่างเงี้ย
โอ
นี่นะคะ
้
ใส่
เออ
แล้วก็นาฬิกาแนวเวทแม่ดาวของแม่ดาวมาดูนี่
ไปอีกไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูของปูก่อนใจเย็นใจเย็น
อุ้ย ตื่นเต้น
ดูไปทีละคนดูทีละคนเดี๋ยวมันจะสับสน โอ้ปู
นี่ ใส่แว่น
นาฬิกาก็วัยรุ่นนะเนี่ย
โอ้ย สงสัยจะได้เป็นหมิวแล้วล่ะ
เอา
นี่เวียนทอง
อุ้ย เสียใจถ้าเธอใส่ไม่ได้นะโอ้
อุ้ย
ยพอดีเลย
เอฟ ซี
ปูอย่า
ขอบคุณมากค่ะ
ปูอย่าน้ำตาไหลนะ
อุ้ย เอฟ ซี ส่งทองมาให้
โอ้โ
อุ้ยมีแต่อันงามๆมีไม่ได้
เฮ้ ย
ใส่ได้อยู่บ่
เธอต้องไปรีดออกนะนิ้วมือเธอน่ะมันใส่ไม่ได้
<laughs> อุ้ยนี่ก็สวยอ่ะ
เออ
กำไลแขน
อันนี้จะเป็นน้องหมิวแน่นอน
อันนี้ต้องเป็นน้องหมิวแล้วล่ะ
เพราะว่า
นี่ได้ <laughs> อย่ามายังสั่นยังสี่นะ <laughs> แต่ทองนะใส่ได้นะ
อุ้ยเสียงอะไรมาแทรก เสียงอะไรมาแทรกเนี่ย
ดูสิพี่เสือ เอฟ ซี ส่งทองให้ปุ๊ พี่เสือก็ฮูฮ่าหน่อยสิ
เฮ้ยอย่าแอบมอง
พี่เสือก็ฮูฮ่าเลยสิ โอ้ โอ้ นี่นะคะนี่นะคะสวยค่ะสวยทุกทุกอันเดี๋ยวปูต้องลง
นี่นี่ปุ๊นะอดเลยนะนี่
ใส่นาฬิกาก่อน
อดเลยแขนใหญ่ไปใส่ไม่ได้
ใส่นาฬิกาก่อนใส่นาฬิกาก่อน
เอาอันนี้เขาใส่แบบไหนเขายืดได้ไหมนี่
นาฬิกานี้ได้อยู่
เขากดยังไง
ใส่เต่าหัวเต่าหาง ไม่ได้นาฬิกานี้ใส่ได้
อืมไหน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 
อืม นี่นะคะ
อ้าวใส่ไม่ได
ใส่
้
มันบอแม่มันใส่ได้อยู่มันก่อนนะเลย
หลุด มันแน่นเกินไป ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราลูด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 
มันรูดบ่ได้มันเดี๋ยวมัน
มันรูดได้นะมันเลื่อนได้นะ
บ่ละเบิ้งเบิ้ง
เอาบ่แม่นบ่
มันมีแนบแนบแนบต้องต้องเกาะแตกโหลดนะ
เอา
เดี๋ยวง่างอันนี้ออกเบิ้ง นี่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 เห็นอยู่บ่แนบเกาะมันนี่นี่
เอา บ่หุ่ม หัวมันบ่หุ่ม
ข้อมือมันใหญ่
เออหัวมันบ่หุ่ม
ว้าวบาปนี่เด้แม่ดา
เอ อ ได้ละบ่
แม่ดาใส่บ่ปิด
เออ
เห็นบ่เนี่ย เอาถือว่าใส่ได้เลย
ได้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 
ได้อยู่ได้อยู่มันน่ะ
บังคับ
นี่
โอ
นี่เด
้ยแน่นเลยนะเอฟ
้
ซี โอ้ได้
นี่พอดีมันนี่
เอาพอดี
นี่นะคะใส่
โอ
สวยสวยสวย้สวยแล้วก็ในกระเป๋านะ
เออพาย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 
นี่ โอ้ยพายอีก
เอากับพายแล้วเนาะผู้เปิด
ไปเปลี่ยนกระเป๋าเลย
ปุ๊กลับไปบ้านนี้แฟนจำไม่ได้แน่ๆเลยว่าไปไหนไปเอามาจากไหน
พวน
นี่กระเป๋าแบรนด์เนมแล้วเนี่ย
อืม
กระเป๋า
เดี๋ยวมาดูของแม่ดาสิ
ของไม่ได้ของไม่ได้
มาดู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 
ลุ้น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 ของไม่ได้
อ๊บโอ้โห
ของไม่ได้จะได้ทองเหมือนปูไหม
ของแม่ดา โอ้มาลุ้นกันว่าจะได้ทองเหมือนปุ๊หรือเปล่า
เงินน่ะใส่ไม่ได้นะแต่ทองใส่ได้
อันนี้ของป้าดาแฟมิลี่นะคะ
ของป้าดา กระเป๋านี่แบบคือคนเลยอ่ะ
นี่ฮะ
คือนั่นนี่ก็คือแขวนนะ
เอออันนี้ก็คือข่อยผู้เฒ่าเนาะ
ชอบ นี่กระเป๋าก็นี่ใบนี้ ใบนี้ก็ของคุณสุนีนะคะเอาให้นะคะนี่
อืมเดี๋ยวมาลุ้นดูซิว่าจะได้
ใส่จนแบบ ใช้แต่แบบเปื่อยหลุดลุ่ยไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้
ได้ใบใหม่มาเปลี่ยนนะคะคุณสุนี
จกดูนะว่าจะได้ทองหรือเปล่าอ้าวปุ๊ อ้าวปุ๊อ้าวเห็นแต่กระดาษปุ๊
ต้องเขียนว่า
เขียนว่าอะไร
ใบเส นั่นไงทองอ่ะ
โอ
ป้าไม่ดาได้ทอง้สองวงผู้ใส่ใส่ใส่
ดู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 
ไหน
ใช่ละทรงข่อย
เออนี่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 เก็บไว้เด้อมันสิลงกันเด้อคอยสิ
โบ
อุ้
โอ้แมงมีแมงวีเข้าตา
ย
เออนั่งที่โดนไม่มีแมลง
นี่นะคะก็ใส่ไว้
เออแปลกเนาะที่โดไม่มีนี่
นั่งตรงนี้มาตรงบ้านปูยังมีแมลงอยู่
โหปุ๊
ข่อยไม่ด่าแวนเจ้าขึ้นใหญ่ก็ข่อยค่ะ
เอาข่อยนิ้วใหญ่
โอ้ไม่ด่าได้ทองสองวงใส่เลยไม่ด่าเฮา
โอ้ โหได้สร้อยด้วย
คือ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 ไม่ด่าอยู่
คือไหมปุ๊คือไหม
คือคือคือ
โอ้
มีแต่คนสวยๆรวยแล้วรวยใส่ทั้งเพชรทั้งทอง
ใส่แบบนี้จะทำงานได้ไหม
ฮะ
แบบบัวบัว
ดูดูได้ใส่ได้ครึ่งนิ้วเนี่ย นิ้วใหญ่เกินไปต้องลดน้ำหนักแต่ว่าสวยนะ
เอาวันนี้หมิวไม่มาเหรอ
นี
เนี่ย่
ได้แล้ว
รีดผ้าค่ะรีดผ้า
อุ้ยปุ๊แล้วเปลี่ยนกันไหม
ใส่ ใส่เบิ้งซะก่อน คอยว่าของเจ้าวงไงกับของคอย
ฮะ โอ้
ใส่ได้ไหมด่าถอดเดี๋ยวหน้านี่ตัวนี้
ถอดตัวนี้แล้วมันดำเนาะ
ป้า
อุ้ยดำป่านนี้ถิ่มได้แล้ว
ใส่เลยใส่ทอง
จะได้มันอยู่นะ โอ
ดูของของเราสวยว่ะ
้ โอ้ใส่ได้พอดีเลย
พอดีเลยอ่ะ
เออมันเขารู้เนอะ
ปุ๊
ฮะ
มันหามันเขารู้เนอะ
โอ
อืม้
ยทำไมเขาเลือกได้แบบพอดีพอดีเลยเนาะ
พี่เสือถามพี่เสือพี่เสือจำได้ไหมวันนั้นที่หนูให้อ่านคอมเมนต์ที่บอกว่าจะส่งของมาให้ชื่อ่ว่า
นี
จำไม่ได้
อุ้ยได้พอดีเลยปุ๊
ไหนวะ
มันอยู่ไลน์ไหนไปเปิดย้อนหลังมันมี
โอ
ไม่ไม่ไม่อ่าน้นี้ก็ได้นี่อ่านนี้ให้หน่อย
อืม อันนี้เป็นชื่อเขาหรือว่าเป็นชื่อขนส่งเราไม่รู้
เอา ไม่ไม่ตัวนั้นน่ะตัวตัวตัวส่งนะตัวน้อยๆนะ
มีแต่เบอร์โทร
ข้างล่าง
แล้วก็บริษัทขนี่ส่งไม่มีชื่อ
น
เอฟซี
อันอันนี้มันเป็นอะไรเป็นมุกหรือว่าเป็นอะไร
เพจ
เพชรโอ
อุ้ย้ได้ตุ้มหูไหมนะ
ใส่ใส่ใส่
ทอดออกซะสอดที่
บอลมันมีมันมีใส่
ปลาคือมาหลายหูแต่แต่
เอาเขาวัยรุ่น
มาโชว์หลายหูเลย
ใส่ใส่ใส่
ปลา ที่ใดอีหลีฮะ
เออ
ที่ใดหูหูนี่บ่
นั่นละ
เวลา
หูเทิงนี่บ่
เออแม่นละแม่นแล้วแม่นแล้ว
เวลาเวลาฝนตกฟ้าแลบแล้วก็รีบวิ่งกันเลย เหมือนวันนั้นน่ะน่ากลัวเนอะ
อุ้ย
เฮ้ย
งามงาม
อุ้ย
ยิ้มหน้าบานเหมือนจานกระด้ง
ยิ้มไม่หุบเลยยิ้มจนฟันแห้งเลย
อ๋อได้ได้ได้ทองป้าไม่ด่าได้ทองตั้งสามอัน
อุ้ย หนึ่งสองเพชร
เพชรอีก เจ้าระวังดีๆนะไปขุดต้นไม้เจ้าอ่ะ
พอกันใส่ถุงมือ พูดทำไมมือเบาจังเลย
อ้วน เล็บคอยบักนี่แล้ว
อาจริงมือเบาจริง
เออ อืมเอาวงใส่เอง
ไปเสือไปยัง
นี่นะคะ ฮะเวลาก เอาละ
นะ กราบขอบพระคุณนะคะ
ก็นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะขอบคุณ
ขอบคุณเอฟซี
เอฟซี นะคะ ได้รับของแล้วนะคะ ถูกใจมากๆเลยนะคะก็
ได้รับของแล้วถูกใจมากเลยนะคะ
ขอให้นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ
เลย
คิดสิ่งไหนสมมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ร่ำรวยแล้วร่ำรวยอีกนะคะ ก็ขอให้ครอบครัวเนาะ มีแต่ความสุข มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำอะไรก็เจริญเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณเดี๋ยว จำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยทำธุรกิจใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย
เป็นคนชอบใส่หมวก
ขอให้ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง และข้าทาสบริวารนะคะ
เออไม่ได้
อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานะคะ เงินเก่าไปเงินใหม่มา ให้ กลับไปหาคุณ เอฟ ซี เป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุขอบคุณนะคะโอ้ยได้กระเป๋าแล้วโอ้ยน้องนาเดียสิบ่อยากใหญ่ใหญ่บ่นี่ได้ดุนอยู่เด้อนี่
จะลามไปหาหมอไป
อืม